ครับพอพูดถึงการเมืองแน่นอนการเลือกตั้งหลายฝ่ายจับตาไปที่ลำปางนะครับพรุ่งนี้ชาวลำปางในเขตเลือกตั้ง 4 เนี่ยก็จะได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งสสแทนตำแหน่งที่ว่างนะครับซึ่งเป็นการเลือกตั้งในช่วงโควิด -19 ที่ยังแพร่ระบาดอยู่คือมีหลายอย่างต้องปรับเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการเลือกตั้งแบบ New Normal ฮะซึ่งจะเป็นต้นแบบของการเลือกตั้งไทยในอนาคตด้วยนะครับคุณมนตรีตระกูลสมบัติมีรายงานเรื่องนี้ครับ
ค่ะไปค่ะ ไปแน่นอน
มันก็ต้องไปสิ เพราะเรามีสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่เตรียมอะไรค่ะตัดสินใจแล้วก็กาเลยค่ะ
ชาวบ้านในเขตเลือกตั้งที่ 4 ลำปางในพื้นที่อำเภอเกาะคาเสริมงามสบปราบเถินและอำเภอแม่พริกต่างยืนยันจะออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งสสแทนตำแหน่งที่ว่างตามหน้าที่ในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอนสะท้อนถึงความตื่นตัวและการแข่งขันทางการเมืองที่เข้มข้น ครับความน่าสนใจของการเลือกตั้งเขต 4 ลำปางแทนตำแหน่งที่ว่างลงในครั้งนี้นะครับนอกจากผลการเลือกตั้งแล้ววิธีการจัดการเลือกตั้งนั้นก็ยังเป็นการเลือกตั้งในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับการเลือกตั้งในครั้งนี้จึงถือว่าเป็นต้นแบบของการจัดการเลือกตั้งแบบ New Normal ครับ เริ่มกันตั้งแต่การเพิ่มหน่วยเลือกตั้งจาก 321 หน่วยเป็น 386 หน่วยเพิ่มขึ้นอีก 65 หน่วยเลือกตั้งเพื่อลดความแออัดของผู้มาใช้สิทธิ์แม้แต่การรับอุปกรณ์เลือกตั้งของกรรมการประจำหน่วยวันนี้เพิ่มจุดรับกระจายไปทุกตำบลและมีอุปกรณ์ในการเลือกตั้งที่เพิ่มขึ้นทั้งเจลล้างมือและหน้ากากอนามัย
ก็มีความแตกต่างเพราะว่ามีการป้องกันที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าอยู่ในยุคโควิดเนาะอยู่ในช่วงโควิดก็มีเจลเพิ่มขึ้นแล้วก็มีเฟสชิลด์มีแมสให้ ก็รู้สึกว่าครั้งนี้การเลือกตั้งค่อนข้างจะ รัดกุมและปลอดภัย
ขณะที่หน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยต้องเพิ่มจุดคัดกรองมีอสม.หน่วยละ 3 คนคอยวัดไข้ผู้ที่มาใช้สิทธิ์ก่อนเข้าคูหาเลือกตั้งตามมาตรการทางสาธารณสุขหากอุณหภูมิร่างกายเกิน 37.5 องศาเซลเซียสจะให้นั่งพักก่อนและวัดใหม่หากยังสูงเกินก็จะมีคูหาเลือกตั้งพิเศษสำหรับกลุ่มเสี่ยงและเมื่อใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการคัดกรองต่อไป
ถ้ายังเกินอยู่เราให้เข้าไปใช้สิทธิ์นะครับแต่การใช้สิทธิ์ครั้งนี้ไม่ปะปนกับ บุคคลทั่วไปนะครับเราจะมีคูหาลงคะแนนพิเศษ คูหาปกติเราจะมี3คูหานะครับแต่ถ้าเกิดมีอุณหภูมิเกินเนี่ยเราจะมีคูหาพิเศษให้แยกออกไปอีก1คูหาแต่อยู่ในเวรเดียวกัน
ประธานกกต.ยอมรับครั้งนี้เป็นการจัดการเลือกตั้งแบบ New Normal ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้านสาธารณสุขและเชื่อว่าโควิด -19 จะยังคงมีอยู่ต่อไปการเลือกตั้งซ่อมที่ลำปางครั้งนี้จึงเป็นต้นแบบในการจัดการเลือกตั้งไทยในทุกระดับในอนาคตด้วย
นี่เป็นครั้งแรกที่เกิดการจัดการเลือกตั้งในภาวะเช่นนี้ ถ้าปรากฏว่าได้ผลดีแน่นอนครับว่าเราคงจะยึดถือ การจัดการเลือกตั้งในสภาวะเช่นนี้ที่ลำปางเขต 4 เป็นรูปแบบหลักสิ่งที่เราคาดหวังก็คือว่า อยากให้ประชาชนมีความมั่นใจว่าการใช้สิทธิ์ซึ่งเป็นหน้าที่แล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนี่ย เขาใช้ได้อย่างมั่นใจโดยไม่ต้องกังวลในเรื่องใด
การจัดการเลือกตั้งครั้งนี้จึงเป็นความท้าทายในการเชิญชวนให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์และต้องปลอดภัยจากโควิด-19 โดยตั้งเป้าผู้ออกมาใช้สิทธิ์70%จากผู้มีสิทธิ์กว่า 160,000 คน ผลเป็นอย่างไรพรุ่งนี้รู้กันครับมนตรี ตระกูลสมบัติ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน